สถานการณ์มะเร็งในประเทศไทยนะคะยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงค่ะมีแต่จะเพิ่มผู้ป่วยใหม่เกิดขึ้นนะคะในหนึ่งปีราวแสนกว่าคนเลยทีเดียวค่ะโดยคาดว่านะคะในหนึ่งชั่วโมงจะมีผู้ป่วยใหม่ที่เป็นมะเร็งราวๆสิบสามคนด้วยกันค่ะและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะคะอาจจะมีผู้ป่วยราวๆหนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนค่ะถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากและก็น่าตกใจมากเลยทีเดียวนะคะแล้วร่างกายของเราเนี่ยเกิดมะเร็งขึ้นมาได้อย่างไรคะ โดยปกตินะคะร่างกายของคนเรานั้นก็จะมีภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นอยู่แล้วตามธรรมชาติไว้สำหรับที่จะต่อต้านขจัดสิ่งแปลกปลอมที่มาทำร้ายร่างกายของเรานะคะแต่วันหนึ่งถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานนั้นบกพร่องหรือว่าอ่อนแอลงนะคะสิ่งแปลกปลอมต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะก็จะก่อตัวเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จะแบ่งตัวผิดปกติในที่สุดก็จะกลายเป็นมะเร็งขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าภูมิคุ้มกันนั้นสำคัญมากกับการต่อสู้มะเร็งค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์จริงที่เจอกับตัวเองนะคะ นั่นก็คือโรคมะเร็งนั่นเองนะคะที่แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่จะมาร่วมแบ่งปันกันค่ะท่านแรกนะคะคุณลุงกิติตันธนงศักดิ์กุลนะคะและคุณพรณีรัตน์พดุงวรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ โรคมะเร็งนี่ใครๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าถือว่าเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับคุณลุงกิติก่อนนะคะอยากจะให้คุณลุงกิติเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเริ่มต้นตอนแรกเลยที่ทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนี่คือตอนนั้น เป็นมายังไงคะ
ตื่นนอนแล้วเข้าห้องน้ำเนี่ยก็มีก ก็มีการกระแอมไอออกมาก็เป็นเสมหะ
อืม
ก็ที่เป็นเป็นเป็นเลือดเลือดคล้ายๆแบบใยแมงมุมเส้นเดียวเล็กๆเนี่ย ก็ระแวงอยู่ว่าไม่ทำไมเรามีร่างกายเป็นอย่างนี้
ตอนนั้นคือสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะเราเป็นอะไร
สงสัย
สงสัย
สงสัยก็ไปหาหมอ
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคะตอนนั้น
หมอหูคอจมูก
ค่ะ
ก็ตรวจแล้วก็บอกว่า หูคอจมูกไม่เป็นอะไร
อืม
สงสัยจะเป็นมะเร็ง
สงสัยจะเป็นมะเร็ง
ฮะสงสัยจะเป็นที่ปอดหรือเปล่า
มะเร็งมะเร็งปอดหรือเปล่า
ฮะก็บอกต้องเอ็กซเรย์ปอดไหมบอกเอาเลยห้าวันก็มาเจอหมอหมอหมอโรคปอด หมอก็บอกว่าคุณเป็นมะเร็งจริงๆแล้วก็มาลามมากล่องเสียง
ลามมาถึงกล่องเสียง
ฮะเสียงแล้วไม่มี
แล้วทำไมถึงได้ลามมาที่กล่องเสียงอะคะ
ผลมากจะมีอาการลามอยู่เสมอนะฮะเป็นมะเร็ง
ทำให้คุณลุงไม่มีเสียงเลยอะ
แหบเลยครับ
แล้วแล้วตอนนั้นคือใช้วิธีการรักษายังไงอะคะคุณลุง
ก็ให้คีโม
เอ่อใช้คีโมไปกี่เข็มนะคะคุณลุง
หกเข็มครับ
หกเข็ม
ครับ
แล้วก็ฉายแสงด้วย
ใช้แสงด้วยแล้วผมก็ทานยาสมุนไพรจีนควบไปด้วย
แล้วร่างกายเราดีขึ้นไหมมะเร็งตายไปไหม
คือว่าหมอก็บอกว่า เรามีอายุแล้วจะผ่าตัดตรวจดูว่ามันมะเร็งมันมันหมดไปแล้วหรือยังมันตรวจไม่ได้เรามีอายุแล้ว
ค่ะ
ก็หกเดือนมาหาครั้งหนึ่ง
อืมก็มาตรวจ
แล้วก็แล้วก็ทานยาจีนควบไปด้วย
เรียกได้ว่าคุณลุงเนี่ยใช้วิธีการรักษาสองอย่างคือทั้งแพทย์สมัยใหม่แล้วก็
สองอย่าง
ใช้สมุนไพรจีน
สมุนไพรจีนควบไปด้วยฮะ
ค่ะและสำหรับมะเร็งปอดนะคะเราก็มักจะเจอกันในสุภาพบุรุษผู้ชายซะส่วนใหญ่นะคะแต่อีกหนึ่งโรคมะเร็งที่มักจะเจอในสุภาพสตรีนะคะนั่นก็คือมะเร็งเต้านมนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณพรณีรัตน์นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์นี้ให้เราฟังค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะของการที่ทราบว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมได้ยังไงคะ
คือมีวันหนึ่งความเจอเองนะคะเหนือหัวนมเนี่ยมันมีเม็ดเม็ดเหมือนกับเม็ดถั่วเขียวก็พอดีแบบไม่ค่อยสบายใจไปตรวจที่โรงพยาบาลพอหลังจากนั้นผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก็มาฟังผลคือมะเร็งเต้านมมาเริ่มก่อตัวแต่ตัวเองเนี่ยเป็นอยู่ในระยะที่สอง
แต่ตอนนั้นความรู้สึกเราถือว่าถ้ายังเป็นในระยะต้นๆเนี่ย
ระยะต้นค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะสามารถที่จะรักษาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะหนูก็ถามอาจารย์ว่าแล้วหนูมีวิธีไหนรักษาอาจารย์บอกว่าก็คือให้ผ่าตัดเต้านมออกแล้วก็หลังจากนั้นก็คือให้ คีโมแล้วก็ฉายแสง
แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยได้มีการดูแลอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยหรือเปล่าคะใช้วิธีอื่นรักษาด้วยไหมคะ
ก็รักษาทั้งสมุนไพรจีนแล้วก็ทั้งแผนปัจจุบัน และอีกอย่างหนึ่งนะคะคนเราเนี่ยถ้ามีเวลาว่างถึงคนที่ว่าเจ็บป่วยที่นอนอยู่กับบนเตียงหรือว่าคนที่เดินเหินได้ก็ถ้าพยายามออกกำลังกายค่ะ คือค่ะออกกำลังกายเท่าที่เราทำได้ แล้วสุขภาพก็จะแข็งแรงแล้วเราก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวและสู้กับโรคนี้ได้
ตอนนี้ก็หายมา
หายมาแปดปี
แปดปีแล้วนะคะต้องแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะและตรงนี้นะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะว่าในความโชคร้ายที่บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยได้เดินทางมาถึงหนทางที่ตันแล้วบางครั้งก็ยังมีทางออกที่เป็นทางเลือกให้กับเราเดินอยู่นะคะเพียงแค่เราต้องสนใจแล้วก็เปิดใจที่จะศึกษาให้ดีนะคะอย่างเช่นเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะทั้งคุณลุงกิติและก็คุณพรณีรัตน์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ